ระยะฝากครรภ์นะคะ คุณหมอก็จะประเมินดูว่าคนไข้มีภาวะที่เป็นข้อห้ามในการที่จะคลอดเองทางช่องคลอดหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นขนาดตัวเด็กโตเกินไป เด็กอยู่ในท่าที่ไม่ได้เอาศีรษะลงด้านล่างนะคะ เช่นเอาก้นลงด้านล่าง อยู่ในท่าขวาง เอาเท้าลงด้านล่าง ก็จะทำให้การคลอดทางช่องคลอดติดขัด และอันตรายทั้งคุณแม่คุณลูกได้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีภาวะต่างๆ แทรกซ้อนในระหว่างที่ตั้งครรภ์ที่ฝากครรภ์อยู่หรือเปล่า เช่น ภาวะครรภ์เป็นพิษ ภาวะเบาหวานในตอนตั้งครรภ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้หรือว่าควบคุมได้ไม่ดี ก็อาจจะเป็นข้อที่จะมาพิจารณาดูว่าสามารถที่จะคลอดทางช่องคลอดได้ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกหรือเปล่านะคะ นอกจากนั้นภาวะโรคประจำตัวของคนไข้เองก็มีส่วนนะคะ อย่างเช่น บางคนมีโรคประจำตัวอยู่ เช่น เป็นโรคความดันสูง โรคหัวใจที่รุนแรง แล้วก็มีอาการไม่คงที่นะคะ ในระหว่างที่ฝากครรภ์ อาจจะเป็นข้อห้ามในการที่จะคลอดหรือเบ่งคลอดทางช่องคลอด และอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้ นอกจากนั้นยังมีภาวะรกเกาะต่ำนะคะ ที่รกจะเกาะอยู่ใกล้บริเวณปากมดลูก ซึ่งจะทำให้มีภาวะเลือดออกในระยะใกล้คลอดได้ การคลอดทางช่องคลอดอาจจะทำให้คุณแม่เสียเลือด และก็เสี่ยงต่อภาวะที่จะขาดเลือด หรือขาดออกซิเจนไปที่เด็กได้นะคะ คุณแม่ที่เคยมีประวัติผ่าคลอดมาก่อน หรือมีประวัติผ่าตัดมดลูก ที่ทำให้มีการบาดเจ็บของบริเวณกล้ามเนื้อมดลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดก้อนเนื้องอกมดลูกออก ทำให้มีแผลเป็นบริเวณมดลูก กล้ามเนื้อมดลูกและโพรงมดลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อห้ามที่ไม่ควรจะเบ่งคลอดเอง เพราะว่ามดลูกเราจะไม่แข็งแรงนะคะ มีแผลเป็นอยู่ บริเวณแผลเป็นหรือแผลที่ผ่าตัดก็อาจจะมีโอกาสแตกฉีกขาดได้ในระยะที่เบ่งคลอดค่ะ ภาวะนี้เป็นเพียงภาวะที่เกิดก่อนคลอดนะคะ ในระยะเจ็บครรภ์คลอดก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี หน้านะคะ